ช่วงนี้ของแพงนะครับ ราคาวัสดุก่อสร้างก็ขยับปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วย และแน่นอนมีผลต่อเรื่องของราคาบ้านนะครับ คุยกับนายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านคุณวรวุฒิ กาญจกุลนะฮะคุยกับเรานะครับ สวัสดีครับนายกสมาคมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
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 สวัสดีครับ ก่อนอื่นถามแนวโน้มธุรกิจรับสร้างบ้านของปี 65 กันหน่อยฮะกระทบมากน้อยขนาดไหนครับ เพราะเห็นว่าราคาวัสดุก่อสร้างก็ขยับปรับตัวขึ้นตามทิศทางของราคาน้ำมันด้วยครับ
ครับก็ผมเรียนอย่างนี้นะครับจริงๆเนี่ย ธุรกิจรับสร้างบ้านก็เป็นหนึ่งในภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับเราก็ได้รับผลกระทบมาตั้งแต่โควิดในช่วงตั้งแต่ปี 63 64 ที่ผ่านมาซึ่งก็ทำให้ตลาดเนี่ยมีการหดตัวลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ตลาดรับสร้างบ้านก็ยังมีผู้บริโภคที่มีความต้องการนะครับที่เป็น real demand จริงๆนะครับก็โดยดูได้จากในช่วงปลายปี 2564 ที่ผ่านมาเนี่ย สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายแล้วก็ ผู้บริโภคกลับมาสร้างบ้านอีกครั้งหนึ่งครับทำให้
ครับ
เราเห็นสัญญาณที่ดีนะครับตั้งแต่ปลายปี 64 จนถึงช่วงประมาณไตรมาสแรกนะครับ ของปี 2565 เนี่ย ก็ทำให้ รู้สึกว่าปีนี้เนี่ย 65 เนี่ยสถานการณ์น่าจะดีขึ้นแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่มองเห็นได้จากในช่วงปี
อืม
64 ที่ผ่านมานะครับคือเรามองเห็นสัญญาณของการขึ้นราคาของวัสดุก่อสร้างตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปีนะครับกลางปีที่ผ่านมาถึงช่วงปลายปีนะครับซึ่งทำให้
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ย เริ่มชะลอเริ่มคิดว่าเอ๊ะของนี่มันจะขึ้นไปถึงประมาณขนาดไหนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยังมาเจอสถานการณ์
อืม
วิกฤตนะครับของ รัสเซียแล้วก็ยูเครนอีกซึ่งทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ทั้งราคาน้ำมันขึ้นราคาวัสดุก่อสร้างขึ้นไปอย่างมากเลยทีเดียวแหละครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกว่าขึ้นมาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วสัญญาณแนวโน้มแบบนี้แล้วเนี่ยประเมินว่าสัดส่วนการขยับขึ้นเนี่ยเป็นสักเท่าไหร่แล้วมันจะส่งผลต่อราคาบ้านที่เราจะขายอีกไหมคะว่าต้องขยับขึ้นตามไปด้วย
ครับ ครับ ครับคือจริงๆเนี่ยในส่วนของวัสดุที่ปรับขึ้นเนี่ยนะครับหลักๆเลยเนี่ยวัสดุก่อสร้างเนี่ยส่วนของงานโครงสร้างคือเหล็กแล้วก็คอนกรีตนะครับในส่วนของเหล็กเนี่ยในปี 2564 ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับตัวไปประมาณ 25% แล้วนะครับ
อืม
จนในช่วงของต้นปีนี้นะครับก็มีการปรับตัวอีกประมาณ 5% ในช่วงไตรมาสแรกซึ่ง ขณะเดียวกันคอนกรีตเนี่ยปีที่แล้วยังไม่ได้มีการปรับตัวมากเท่าไหร่นะครับมาในปีนี้เนี่ยคอนกรีตมีการปรับตัวขึ้นไปแล้วเนี่ยในช่วง3เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
3-4 ครั้งก็เป็นอัตราส่วนประมาณ 15% นะครับ
อืม
ปูนถุงนะครับมีการปรับตัวขึ้นทุกรายการครับหินทรายเนี่ยมีการปรับตัวโดยเฉพาะในช่วงที่เราเจอสถานการณ์ราคาน้ำมันดีเซลซึ่งมีการปรับตัวเนื่องจากทางภาครัฐเนี่ยก็มีการอุดหนุนเนี่ยน้อยลงนะครับทำให้ค่าขนส่งเนี่ยสูงขึ้น หินทรายเนี่ยมีการปรับตัวถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณ 5-10% นะครับทุกๆตัวในส่วนของวัสดุก่อสร้างปรับตัวไปหมดเลยครับ
ค่ะ
ครับราคาบ้านจะขยับขึ้นจากตัววัสดุก่อสร้างที่ขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับ
อืม
ในส่วนของราคาบ้านเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ย
ครับ
ที่เราลองนำในส่วนของวัสดุต่างๆนำมาคำนวณเนี่ยราคาบ้านโดยรวมเนี่ยน่าจะขึ้นอยู่ในราวประมาณอย่างน้อยก็คือประมาณ 10% นะครับราคาบ้านที่ปัจจุบันนี้ซึ่งผมมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปอีกนะครับเนื่องจากสถานการณ์เรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยก็ยังไม่นิ่งนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับราคาวิกฤตของสงครามก็ยังไม่ชัดเจนครับ
ครับ ครับ 10%น่าจะเป็นช่วงไหนของปีนี้เพราะเข้าใจว่าก่อนหน้านี้เรายังใช้วัสดุก่อสร้างที่เป็นราคาก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
ฮะ
ก็ 10% เนี่ยเราคิดในช่วงตั้งแต่ช่วงปลายปี 2564 ที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าราคาบ้านจากราคาที่ปลายปีที่แล้วนะครับจนถึงราคาบ้านที่เรากำลังคุยกันอยู่วันนี้เนี่ยมีการปรับตัวผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดคือ 10% นะครับ
ค่ะ อืม อืม
นะฮะก็คือปรับมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วเพราะมันขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะเอาละครับวันนี้ขอบคุณ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ครับคุณวรวุฒิครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับธุรกิจรับสร้างบ้านนะฮะวัสดุก่อสร้างแน่นอนมีผลมากนะครับ